สวัสดีแฟนบอลทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเมียฟันบอลทีเด็ดบอลจากเมียน้ำโชคนั่นเองล่ะค่ะ ทีเด็ดวันนี้นะคะ เป็นศึกฟุตบอลเกาหลีดิวิชั่นหนึ่งค่ะ เป็นการเจอกันระหว่างทีมเจจูยูไนเต็ดพบกับซองนัมซึ่งนัดนี้นะคะ แข่งที่ทีมของเจจูยูไนเต็ดค่ะ เราไปดูกันที่ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการของเจจูยูไนเต็ดกันก่อนเลยนะคะ สถิติห้านัดล่าสุดทุกรายการของเจจูยูไนเต็ดนะคะ ชนะมาได้แค่ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ถึง สาม นัดเลยทีเดียวค่ะ เราไปดูกันต่อที่สถิติในบ้านห้านัดล่าสุดเลยดีกว่านะคะ สถิติห้านัดล่าสุดในบ้านนะคะเจจูยูไนเต็ดนะคะ ชนะถึง สอง นัดเสมอ สาม นัดค่ะ ส่วนทางฝั่งของซองนัมนะคะ สถิติห้านัดล่าสุดทุกรายการซองนัมนะคะ เสมออยู่ที่ สาม นัดและแพ้ สอง นัดค่ะ และสถิติห้านัดล่าสุดของการไปเยือนซองนัมนะคะ ชนะมาถึง หนึ่ง นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ สอง นัดค่ะ ส่วนราคาบอลคู่นี้นะคะ เปิดมาที่ทางฝั่งทีมเจจูยูไนเต็ดค่ะ เปิดราคาต่อที่ หนึ่ง ลูกและครึ่งควบลูก จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของ สอง ทีมนี้แล้วนะคะ พอเมียลองดูการเล่นและขอมั่นใจไปที่เจจูยูไนเต็ดค่ะ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะ เลือกต่อเจจูยูไนเต็ดหนึ่งลูก มีแน่นอนอย่างน้อย สอง ประตูค่ะ ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจะจบกันที่ สอง ประตูต่อศูนย์นั่นเองล่ะค่ะ ถ้าใครนะคะไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดบอลจากช่องฟันบอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนมาด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทีเด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้ก่อน ห้าโมงเย็นส่วนวันนี้แม่ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย